สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข็นแฝดเข้ามาแล้วนะคะ เป็นรถเข็นเด็กแฝดที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ จนถึงประมาณ 3 ขวบนะตัวนี้ สามารถปรับนอนได้น้องแรกเกิดใช้ได้นะคะ วิธีการใช้งานก็ง่าย ๆ เลยตัวนี้การปรับนั่งปรับเอนนอนจะอยู่จากทางด้านหลังนะคะ ดึงเชือกลงมาแบบนี้ได้เลย ทั้งสองเบาะใช้งานเหมือนกันนะคะ ดึงห่วงเชือกด้านหลังลงมา ก็จะสามารถปรับนอนได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณ 170 องศานะคะ น้องเบบีสามารถใช้งานได้ ตัวนี้ด้านในนะคะ ตัว belt ล็อกจะเป็น belt 3 จุดนะคะ แล้วก็ที่กั้นด้านหน้าตัวนี้สามารถถอดออกได้เลยนะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช้ถอดออกได้เลย เปิดออกได้แบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ถ้าจะปรับตั้งขึ้นนะคะ ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ ดึงเชือกขึ้น รุ่นนี้สามารถพับเก็บกลางได้ง่ายนะคะ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะ วิธีการพับเก็บกลางนะคะ ตอนพับเก็บนะคะ คุณพ่อคุณแม่เก็บร่มก่อนนะ ดันก้านของร่มขึ้นก่อนแบบนี้นะคะ พับร่มก่อน เสร็จตรงด้ามจับนะคะ ปลดล็อกก่อนนะ ปลดล็อกเพื่อที่จะบีบตัวด้ามจับนะคะ ยกรถเข็นขึ้นนิดนึงแล้วปลดลงได้เลย จะพับได้แบบนี้นะคะ แล้วขนาดจะพับได้ประมาณนี้นะ น้ำหนักไม่เยอะมากนะคะ วิธีการกางเหมือนเดิมนะคะ บีบตรงด้ามจับ สลัดออกนิดนึง กางได้แล้วเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะ รุ่นนี้คุณพ่อคุณแม่นิยมใช้นะคะ ขนาดจะไม่ใหญ่มากน้ำหนักไม่เยอะนะคะ ตัวนี้ราคาที่ร้านขายอยู่ตอนนี้ 3,990 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรอยู่นะ สินค้าที่ราคา 3,000 บาทขึ้นไปจิ๊บมีแถมโมบายนะคะ เป็นโมบายแบบนี้นะคะ สามารถติดได้ทั้งรถเข็นทั้งคาร์ซีทเลยนะคะ ให้น้องเล่นดูได้นะ มันจะมีเสียงด้วยนะคุณแม่จะเป็นเสียง อันนี้จิ๊บแถมไปให้นะคะ